สบายดีพี่น้องแม่มอนมาตลาดเด้อ ซื้อมะเกี้ยง โลหนึ่ง ซื้อแล้ว เราไปซื้อละหมดแน่ มาสู่ลูกสู่หลานกิน มาเบิ่งตัวแลนพี่น้อง จ้าตัวตัวแลน หาโต <laughs> มีแลนเลยเด้อ อืม ผักหวาน กล้วย
มันบ่มีดอกอ้ายแนวนั้นฮะเออคันคันว่าคันว่าเฮ็ดผิดหัน
ลองสิบตัวละสาม เอะไร
แม่นของหักษาโลด
เป็นหาสิบหาบ่
บอกเลขในเด้อหกโตหันยา
เออลืมเลยลืมไป เครื่องใหม่บ่นี่ เออ ตัวเธอได้ส่งยีนนี่
ได้ถามแล้ว
นงหลินเนาะ เออ เออนะคะสันตัวเราจับนะคะได้นะ ฮะค่ะสันนั่นนะเราจับมาคักได้นะ อืมงามอยู่คนงอยู่ตัวสี่สิบพันพี่น้อง แปดสิบบาทบ่หอดร้อยซ้ำ
สาว
ออกเมื่อพี่น้องแม่มอนก็ไปซื้อหยังดอก ซื้อข้าวจีปาเต้ก็จะก่อน ข้าวจีปาเต้แน่ก้อนหนึ่ง เอา เอาสิบก็ได้ล่ะ เอาสิบ ใส่ครบเครื่องเลย เออให้คุณแม่ใส่ครบเครื่องเลย <laughs> ก่อนสิบพันก่อนแปดพันพี่น้องข้าวจีปาเต้ ไปออกเมื่อได้แล้ว ข้าวจีปาเต้ บรรยากาศ ตลาดเซโนเด้อพี่น้อง อืม ขายข้างนอกให้เบิ่งแม่หมอนบ่ได้เข้าข้างในบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำ ซื้อแค่หมากไม้ มาสู่ร้านกิน บรรยากาศข้างนอก นี่ก็ร้านทอง รถแม่หมอนก็จอดอยู่พุมันไปเขาจอดอยู่ใน รถจอดอยู่นี่ เตรียมเมื่ออืม บรรยากาศตลาดเช้า พี่น้อง เขาปูอันนี้เมื่อได้ปูก้อนขีดเบิดเลยเดียวนี่นะก็บ่เปื้อนเลยเด้อตลาดก็ได้ หน้าพ้นกับสวัสดเสวยยางบ่เปื้อนแล้ว เพิ่นเทก้อนขีดเบิด หอบเบิดตลาดแล้ว สำบายหน้าฝนก็บ่เปื้อนบัดนี้นะ สบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมานั่งกินบักเกี้ยงเออ ฮะสบายดีพี่น้อง มากินหมากเกี้ยงหมากละมุดน้ำแม่หมอนเด้อ อยู่คนเดียวก็เงียบเหงา มีใครอยู่เฮือนลุงก็ไปโรงเรียน โอนกับผัวก็ไปน้ำเอื้อยไปลิน ไปลินบ้านนางมนไปลินบ้านเอื้อยเพิ่น ไปสิมามื้อนี้แหละนี่ สิมาบ่รู้ใดๆเห็นโทรเบ้าลูกสาวเพิ่นเมื่อคืนนี่ว่าสิมามื้อนี้มากะพุ่นแหละรอบแรงๆพุ่นแหละมาตอนใดก็ได้เนาะมันบ่ได้ไกล ขามมาหาโมงแรงจังมาก็ได้ บ่ได้ยาก โทรมาทางนี้ก็ เอารถไปรับ กับทะเบิ้ล สบาย <laughs> เด้อมาเด้อกินหมากใหม่นะแม่หมอนเด้อ มันฮ้อน บ่อยากเข้าหากินแนวนี้แหละ อากาศฮ้อนฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่า หวานหวานละหมด ไปซื้อมื้อเช้า อากาศร้อนกินข้าวบ่แซ่บเนาะ อยากกินจุบๆจิบๆแบบนี้แหละ กินไปก็อิ่ม กินหมากไม้ก็อิ่มคือกัน นี่แหละ วิตามิน กินผลไม้ได้ก็ดีวิตามินเพิ่นเว้า โลหนึ่งสามสิบห้าพัน หมากละมุดหมากเกี้ยงก็สามสิบห้าละมุดเนี่ยก็สามสิบห้า หกสิบกว่าบาทเป็นเงินบาท เป็นเงินบาทโลหนึ่งหกสิบกว่าบาท แต่กี้หมากเกี้ยงนี่แพงๆเดี๋ยวนี้ถูกแล้ว ช่วงนั้นโลเจ็ดสิบพันหมากเกี้ยงนี่ เดี๋ยวนี้โลสามสิบห้าพันกีบลงครึ่งหนึ่ง หวาน กินเบิ่งหมากเกี้ยงอันนี้หวานบ่ มันมากกว่ากาบมันหนาหมากเกี้ยงอัน กาบหนาหนา สองสี่หกเจ็ดลูก เจ็ดลูกโลหนึ่ง อันนี้บ่ฮอดโล ซื้อซาพันกีบ บ่ฮอดโล เฮ้ยหมากเกี้ยงอันนี้เป็นแนวนี้เนาะ กาบหนา หวานเปรี้ยว บ่บ่หวานแท้ หวานเปรี้ยว หมากเกี้ยง กินหมากเกี้ยงได้ทุกมื้อทุกมื้อเลยผิวพรรณดีเด้อพี่น้องเด้อ ชุ่มชื่น ผิวพรรณชุ่มชื่น มันไปเฮ็ดงานบ้านอยู่ระยอง เจ้เพิ่นกินหมักหมากใหม่นี่หมดมื้อละสองสามโล เพิ่นกินนะผิวพรรณเพิ่นดี ดี นวลนวล เลยมื้อนี่ต้องเฮ็ดหมากไม้ไปให้เพิ่นกิน วันละสองสามโลพุ่นน่ะ ทำงานบ้านอยู่ระยอง อยู่ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดโรงงานไม้ โรงงานไม้แปรรูป ไปเฮ็ดมาหมด งานที่เมืองไทยแม่มอนไป ไปหลายหม้อง รู้รสชาติหมดละงานอันนี้เป็นนั่นงานนั่นเป็นนั่นงานนั่นเป็นนั่น งานที่สำบายคือแม่มอนมักนะคืองานก่อสร้าง งานก่อสร้างสำบาย ก็บ่หมายถึงว่าหนัก มันก็ธรรมดาโบกปูน ขึ้นปูนก่ออิฐ จับเหลี่ยมเสาติดกะโหลกกะโหลแม่มอนเฮ็ดเป็นเมื่อใด ไปเฮ็ดกรรมกรเดือนเดียวเท่านั้นเดือนที่สองเฮ็ดสร้างปูนเลย แข่งกับผมมอนพม่า มีแต่ผู้หญิงเป็นสร้าง โอ้ยเขายังเฮ็ดได้สิบ่ได้บ่ไปนั่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดโอ้เขาขึ้นปูนแบบนี้เนาะ เขาปาดเหลี่ยมแบบนี้เนาะ มันสิเบิ่งเอาเบิ่งแล้วก็จำได้ ไปซื้อเครื่องมือมาเฮ็ดสร้างปูนเลย ไปที่แรกวันร้อยเศร้ากรรมกร เดือนที่สองขึ้น สองร้อยห้าสิบ สร้างปูนนะไผบ่อยากเป็นสร้างเนาะเป็นสร้างพอได้ค่าแรงหลายบัดนี้กรรมกรพอค่าแรงมันละร้อยร้อยเศร้าว่าซั่นนะ คนมันก็อยากเป็นสร้างแล้ว อยากเป็นนะ เพิ่นยังเฮ็ดได้เฮาต้องเฮ็ดได้ต้องแบบนั้นแหละ ต้องก้าวหน้าคนเฮานะ คนที่เป็นสร้างก็ต้องกรรมกรก่อนแหละเนาะ บูจักแล้วแหละไปเฮ็ดงานก่อสร้างที่แล้วจับกังจับหยังแม่นหยังจับกัง <laughs> มอนบ่ฮู้จะไปจับกังให้ผู้นั้นเดินไปหยังจับกังบ่ฮู้จับกังเน่งเสือกบ่ว่าแม่มอนว่าบ่ฮู้จักถามเขาบ่ อ้ายนี่ว่ะเขาให้ข่อยมาจับกังให้เจ้าเฮ็ดแบบใดนี่ว่ะเน่งเสือกบ่วะ โอ้ยบ่แม่นล่ะว่ะเจ้าน่ะไปตักเอาปูนหิ้วปูนมาให้ข่อยข่อยสิก่ออิฐล่ะว่ะ นั่นแหละเขาเอิ้นจับกังอ้าวแม่นติว่ะ ข่อยบ่ฮู้เนาะ <laughs> บ่ฮู้เกียงบ่ฮู้กระบะบ่ฮู้ไม้โบกบ่ฮู้เลยแหละจอบยังบ่ฮู้เลยแหละแม่มอนน่ะ ไปใหม่เนาะไปทำงานเมืองไทยบ่ฮู้จักโลเล่ๆ เขาหัวขวัญแหละคนลาวคือกันนะพวกก็จะไปก่อนเขาหัวขวัญนะ ไอ้มอนไปตั้งแต่โดนแต่ปีสามเก้าไปทำงานก่อสร้างเมืองไทยนะ ไปหอดภูเก็ตผู้แหละแม่มอนไปนะ ภูเก็ตฮ้อนขนาดเลยภูเก็ตเนี่ย เลิกงานมาไปนอนอยู่ห่ม สวนยางผู้แหละตอนเที่ยงนะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ระยองก็ฮ้อน ระยองกรุงเทพภูเก็ต ฮ้อนฮ้อนกว่าหมู่คือภูเก็ต สุดยอดเลยแหละ ไปปีปลายแม่มอนไปเฮ็ดงานปีปลายเอานางมนนางอ้นไปนำเอาทะเบิ่นไปนำ สามคน ตอนนั้นนางอ้นนางอ้นก็สามปี นางมนก็สี่ปีทะเบิ่นเก้าปี ตอนไป สู่ส้นได้ไหมมอนนะร้อยแหล่พันทะเลได้ หาเงินเลี้ยงลูก ตลอนตลอนย้ายงานไปหมองนั่นย้ายงานไปหมองนี่ ไปอยู่ภูเก็ตเตะค่าแรงสองร้อยหกสิบ สร้างปูน ไปที่แรกก็ทดสอบงานเลยโฟร์แมนก็ได้ ให้ก่อนอ่างใหญ่ๆอ่างน้ำใหญ่ๆนะ ก็ กลมนะอ่างน้ำกลมๆนะ พี่หมอนพี่ทำอ่างน้ำเลยนะไปทำบ้านให้ฝรั่ง ตกใจวาบเลย ว้ายสิเฮ็ดได้บ่วะ คือมาให้เฮ็ดงานยากแท้เนาะวะ ก็ให้มันกลมเด้สิเป็นบ่หรือบ่นะ ว้ายทดสอบงานอันนั้นแล้วก็เฮ็ดแต่มันก็เฮ็ดพยายามเฮ็ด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  สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงผมมาตรวจงาน ได้เซยได้พี่น้องงานลอยเลยได้ไปหมอนเฮ็ดนะ บ่แม่นเพิ่นมาเบิ่ง เออพี่หมอนทำได้เลยนะสวยด้วยว่าเลยโอ้ยย่องดีใจเลยได้แม่หมอนก็ได้ บ่แม่นกับวัยรุ่น เดี๋ยวเดือนหน้าขึ้นค่าแรงให้เพิ่นว่า โอ้ยมีแฮงยาว <laughs> งานเมืองไทยมีแต่งานร้อยเนาะบ่ได้งานเจ็ดสิบแปดสิบเด้อ โบกนี่คือการโบกนี่เจ้าจะงานร้อย เขาจะมาตรวจเขาจะเคาะเบิ่ง คันเคาะแน่นๆแบบนี้นั่นถือว่าผ่านคันเคาะแล้วดังปุงปุงเลย สั่งถูกเลยแก้ใหม่อีก โบกเสาโบกหยังคือกัน งานร้อยงานเมืองไทยน่ะงานละเอียด ม่วนไปทำงานก่อสร้างวันอาทิตย์หยุดงานน่ะ ไปซาป่า โอ้ยสะออนป่าถุงไห่ถุงนา ตามคลอง หาปลามากิน ม่วน <laughs> เบาอดีตเก่าเนาะพี่น้องเนาะสุพัง อ่าโอเคคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ บาย <laughs>